หมอวรงค์ซัดเจ็บค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ เย้ยประชาชน หนึ่งแสนคน เข้าชื่อเท่าไหร่ก็ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้ ท้าจัดตั้งรัฐบาลให้ได้แล้วค่อยเลิกหมอวรงค์ตบหน้าผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ หลังเย้ยประชาชน หนึ่งแสนชื่อ ก็ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ นายรัฐชาลีจันทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศ ได้ชี้แจงทำความเข้าใจถึงกรณีที่มีผู้เข้าชื่อกัน เพื่อขอให้ยกเลิกบันทึกความเข้าใจไทยกัมพูชาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งก็เป็นกรอบแล้วก็กลไกการเจรจาเกี่ยวกับพื้นที่ที่อ้างสิทธิในไหล่ทวีปทับซ้อนกันระหว่างไทยกัมพูชาว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั้นถือเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ซึ่งไม่มีระเบียบหรือกฎหมายภายในใดที่ระบุให้สามารถเข้าชื่อกัน เพื่อขอให้ยกเลิกได้ ดังนั้นหากผู้ใดต้องการให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็จะต้องสนับสนุนเลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ให้ก้าวขึ้นมาเป็นรัฐบาลตามผลการเลือกตั้งทั่วไป และตามวิถีทางประชาธิปไตยนายรัฐนะคะยังอธิบายอีกค่ะว่าการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั้นอาจจะทำได้ด้วยการบอกเลิกโดยรัฐบาลฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่หากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ยอมรับก็ยังถือว่ามีผลอยู่ แล้วก็คู่ภาคีก็ยังคงต้องปฏิบัติตามพันธกรณีที่เกี่ยวข้อง หากไม่ปฏิบัติตามก็จะเป็นการละเมิด ซึ่งอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ รวมทั้งต่อประชาคมโลกได้ ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศที่บอกเลิกตามลำพัง เสื่อมเสียความน่าเชื่อถือ ไม่เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ รวมทั้งอาจจะส่งผลกระทบต่อการเจรจาใดๆที่จะมีขึ้นในอนาคตกับประเทศต่างๆ ซึ่งก็อาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน ที่จะมีผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศด้วย และล่าสุดนะคะ ทางด้านของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี ก็ได้ออกมาตอบโต้นายรัฐได้อย่างเจ็บแสบค่ะ ไปฟังคลิปกันค่ะ
มีนักการทูตท่านหนึ่งที่ได้ดิบได้ดีไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่สามารถจะใช้ชื่อของพี่น้องประชาชนนับแสนชื่อ มาเสนอยกเลิกได้ เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ ผมอยากจะบอกพวกท่านนะฮะ วันนี้พี่น้องประชาชนลงชื่อมาแสนกว่าชื่อเพื่อเตือนพวกท่านล่วงหน้า เพราะพี่น้องประชาชนรับทราบมาว่าพวกท่านรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลไทยหัวใจเขมร ยอมเขมรทุกอย่าง เอื้อประโยชน์เขมรทุกอย่าง ยอมแม้แต่การลากเส้นแบ่งเขตทางทะเลโดยเล็งไปที่เกาะกูด ท่านยอมเขมรทุกอย่างมันยอมมากผิดปกติ ยอมจนที่ประชาชนสงสัยว่าเอ้ย พวกท่านมีผลประโยชน์อะไรกับเขมรหรือไม่ ดังนั้นแสนชื่อนี้ท่านจะฟังหรือไม่ฟังไม่ว่าแต่นี่คือการเตือนแต่ถ้าท่านไม่ฟังวันหนึ่งแสนชื่อเหล่านี้จะมาปรากฏตัวที่ทำเนียบรัฐบาล และประเด็นถัดมาที่ท่านท้าทายว่าให้เอาไปเป็นนโยบายหาเสียงในการเลือกตั้ง ที่ต้องการจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ผมบอกท่านไปเลยนะครับว่าที่ผ่านมาพวกท่านก็ไม่เคยใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มาเป็นนโยบายในการหาเสียง แต่พวกท่านถือวิสาสะ ในการเอื้อประโยชน์ให้แก่บางครอบครัวที่ต้องการหาผลประโยชน์จาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ท่านจำโครงการจำนำข้าวได้ไหม แม้เป็นนโยบายในการหาเสียง สุดท้ายจบยังไง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ถ้าท่านใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ถ้าทำให้ประเทศชาติต้องเสียดินแดน ผมว่าครั้งนี้จะจบหนักกว่าจำนำข้าว จำไว้ด้วย
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเรา ได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ